มาตั้งใจครับตั้งใจสู้ๆมีอะไรคุยกันครับคุยกันเยอะๆคุยกันเยอะ
แต่เจอหมูหัน
ๆอย่าเข้ามั่วนะครับเราจังหวะนิดนึง
สัตว์เอ้ยโดนกู เอาเหี้ย มาช่วยหน่อยนะมาช่วยหน่อยนะ
กระตุกกระตุก
สวยสวยสวยครับ
กระตุกเลยวะเนี่ย
ดูกันดูนะอย่าให้ห่างตากันนะ
โอ้โหสัตว์เอ้ยแม่งอี
โอ้แล้วโดนทีมแล้วผม
ทีมหน่อยทีมหน่อยทีมหน่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้แล้วทำไมไม่โดน
ไม่ผ่านพี่
เฮ้ย โอ้ยค้างเหี้ยเอ้ย น่าเปิดดีนี้เลย
ทีมทีมทีมโอ้โหสัตว์เอ้ย
มาทีมหน่อย
ที
จับทีมหน่อยตัวบาง
สบายหน้าจะตายแล้ว
สวยสวยสวย
เฮ้ย
ระวังตัวมีพีนะครับ
ตัวสีตัวสีด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่โดนทีมไอ้
ขอปิดเพลงก่อนได้ไหมเราเปิดในโทรศัพท์
ได้ได้ได้ สวยสวยสวยตัดไปก่อนครับ อุ้ยแล้วโอ้โห
ไม่ความ
เยอะจังวะ อีได้อีนะอีได้อีนะ
ได้อยู่
ทีมอยู่เติมทีมอยู่
โอ้โหทำไมมันนัวจังวะ
ตัดตัดตัด
เออ สวย
ระวังระวังอีระวังอี อีเลยอีเลยโอ้โหแล้ว ตัดตัดตัด
เฮ้ยทีมทีมทีมพี่ทีมพี่ อีได้อี
ระวังอีนะระวังอี
โอ้โห
สวยครับสวยครับ
พี่ชอบเล่นซิปอยู่ถ้าจับเกมอ่ะ
Somebody help me!
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่
โอ้โหช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย ตัวบางตัวบางตัวเลือดน้อยเลือดน้อย
จับเลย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 
มาทีมอยู่ข้างบน
โอ้แล้วไม่ตายถึกจัด
อีเลย
<laughs> ระวังระวังอีนะครับสบายมีอี
สบายทีมได้แล้ว
ได้อยู่ครับสวยสวย
ตายทีมไม่ตายอ่ะ
จับได้นะจับได้นะ จับทีมครับจับทีม
จับจับจับเออ
เดี๋ยวยังไม่ตาย
เดี๋ยวไอ้เรื่องไหนน้อยเราก็ล่อไปเลย
โอ้ยไม่ตายอ่ะ
โอ้แล้วว่าว
เล่นนิดเดียว
เหลือ1 นาทีเองเหลือ1 นาทีเองต้องรีบทีมหน่อยมาทีมหน่อยมาทีมหน่อยแฟนช้างทีม
โทษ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 ผิดผิดผิด
โอ้ยมี
จับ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 
วามี
อาจารย์พีเมื่อกี้น่าจะจับอ่ะ
โทษทีโทษที กดผิดเลยเมื่อกี้
ไม่ทัน
ระวังอีนะครับชบามีอี
สมมติ
เอ้า เราไม่โดนใครเลย วิ่งทำลายจังหวะด้วยนะครับถ้าเพื่อนโดน
ตัวเดียวจบแล้ว
มีอีมีอี ตัดตัด สวยครับ
ตายไหมตายไหมตาย
โอ้แต้มมันเยอะจังวะ
วางฉบับอี
พูดแล้วสี่วิ
เยี่ยมทำไมมัน สกอร์มันห่างเยอะ
เราพลาดต้นเกม
เมื่อกี้อีไม่ถึงอีก
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
ไหวไหวผมว่าไหวป่ะ ไหวไม่กันไม่เท่าไหร่นะผมว่า
เราพลาดเขาถึกอยู่
ไหวไหวไหว
ไหวดูดิ